เกมนี้จับตามองให้ดีนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนว่ามีโอกาสที่ยุบสภาสูงเพราะยุบสภาเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสรอดสูงประกอบกับทหารก็กำลังจะยึดอำนาจเห็นไหมฮะพรรคร่วมก็แตกกันเองนะฮะแล้วก็เศรษฐาก็กำลังจะโดนฮะกลับมาหลัก3ประการที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่ายังกลับมาที่เดิมตัวทักษิณก็ยังยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นั่นหมายความว่าโอกาสถึงสูงมากอะที่เขาจะยุบสภาหนี ก่อนที่จะมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจะยุบสภาผู้แทนราษฎร
ผมในฐานะประชาชนผู้เสียภาษี มีสิทธิ์ที่จะมายื่นหนังสือถึงสำนักงานอัยการสูง ขอความเป็นธรรมให้กับประเทศชาติ โดยขอให้สั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นคดีนอกราชอาณาจักรอยู่ในอำนาจและคำสั่งของอัยการสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวครับ
การเชิญอาจารย์วิษณุมาให้ข้อมูลเรื่องข้อกฎหมายที่จะมีการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ฟังไหมนะคะ
ผมไม่ได้เชิญท่านมาผมไปหาที่บ้าน
อ๋อพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ดีครับใช่ครับ
ท่านให้คำปรึกษายังไงบ้างคะ
ขอให้เป็นเรื่องระหว่างผมกับท่านดีกว่า
ตอนนี้ความคืบหน้าในการเตรียมคำชี้แจงเนี่ยเกือบสมบูรณ์แล้วยังไงบ้าง
ยังครับ
ยังติดอะไรอะคะปัญหาหลัก
ยังไม่เสร็จครับ
แต่จากคุยนี่ทำให้เรารู้สึกว่าการสู้คดีนี้เราสู้ได้แน่นอน
ใช่ครับ
15 วันเพียงพอไหมคะหรือว่าต้องขยายเพราะว่าตามเงื่อนไข15 วันเพียงพอไหมคะเพราะว่าตามเงื่อนไขสามารถขยายเวลาได้อะค่ะ
เข้าใจว่าเพียงพอครับ
ก็แสดงว่ามั่นใจไม่กังวลอะไรใช่ไหมคะสำหรับการสู้คดี
เราว่ากังวลที่คุณก็ถามทุกวันผมก็บอกว่ากังวลตลอดทุกเรื่อง
เสียดาย เพราะว่า เขา คืออุตส่าห์ไปเรียนถึง เบิร์กลีย์มาเป็นด็อกเตอร์ การใช้กฎหมายของท่าน น่ารังเกียจมาก เสียดายที่ผมไปชวนออกจากเลขาครม.มาเป็นรองนายก
โอ้โห
เสียดาย
พลาดแล้วฮะพลาดมากเลยครับ
ผมพลาดฮะผมพลาดผมผิดแล้ว
ใช่ฮะพลาดมากเลยครับอันนี้ต้องโทษคุณโทนี่แล้ว
ผมพลาดผมผิดผมไปแล้วผมต้องขอโทษด้วยถ้าใครไม่ชอบเขา
ครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ต้องไปทำสิ่งที่เขาเรียกกันโกโก้ว่ารับใช้ชาติ แต่ความจริงไปเป็นบาปเป็นกรรมอยู่ รับเวรรับกรรมอยู่13 ปี ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี ตอนปีนี้ผมอายุ 72 จะบอกได้ว่า กำลังเดือดร้อนกับครั้งที่ 8 แต่ก็พยายามที่จะเบี่ยงบ่าย แล้วก็คิดว่าน่าจะเบี่ยงบ่ายได้สำเร็จเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ใครมาชักชวนอะไรผมก็เปิดพุงให้ดูสะดือเนี่ย ว่าผมผ่าท้องแล้วก็ตรวจ คือผมฟอกไต อยู่ทุกคืน อาทิตย์ละ7 วัน วันละ10 ชั่วโมงเป็นอย่างนี้ทุกคืน และมีคนถามว่าจะต้องทำไปจนถึงเท่าไหร่จนตายครับ ข้อที่1อยู่บ้านพักผ่อน ข้อที่2เล่นกับหลาน ด้วยความสุขมากข้อที่3ก็อาจจะเขียนหนังสือสอนหนังสือข้อที่4อาจจะมีการเชิญไป เป็นประธานกรรมการบริษัทอะไรเพื่อจะมีรายได้ก็คงจะมีบ้างกฤษฎีกายังเป็นอยู่ราชบัณฑิตยังเป็นอยู่ ไม่มีอะไรทำจบแล้วแต่ผมก็คิดอย่างนี้เมื่อปี 49 นะ แต่อีก8 ปีต่อมาก็มีเหตุได้กลับมาอีกแต่คราวนี้หวังว่าไม่มีเหตุแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วย
ปิดประตูการเมืองได้เลย
ใครมาชวนที่ไหนผมเปิดพุงให้ดูทุกที
อาจารย์ว่ากับปิดประตูการเมืองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ตอนอย่างตอน
จะผมไปสาบานที่ไหน
มีอะไรจะบอกกับนายกไหมครับ
อ๋อเมื่อไหร่ออกอ่ะเมื่อไหร่ออกอ่ะ
เฮ้ย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ทำไมคนหายไปเยอะวะ
เออ
หรือว่าตายจากไปวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ
อ้าวไอ้ห่ามึงคิดดูนะกูไปตลาดนะไม่ว่าจะเป็นตลาดสด
เออ เออ
ตลาดนัดหรือห้าง
เออ เออ
เดี๋ยวนี้คนหลงเหลงตลาดนัดบางตลาดไม่มีคนเดินนะเว้ย
อืม
ตลาดสดเนี่ยคนน้อยมาก
อืม
ห้างบางห้างแต่ก่อนคึกคืนเดี๋ยวนี้เงียบเหงา
อืม
กูว่าตายแล้วล่ะคนน่ะ
เออสงสัยจะตายเพราะโควิดละมั้งช่วงก่อนในโควิดอ่ะ
โอ้โควิดเหี้ยอะไรเศรษฐกิจเนี่ยแหละ
อ่ะ อ้าวเหรอ
ไอ้เหี้ยช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ชิบหายแม่งข้าวของแพงไปหมดไอ้ห่าน้ำมันก็ขึ้นค่าไฟก็แพงอะไรก็อะไรแพงไปหมดมึงดูของกินของใช้ดิ จับต้องกันได้ไหมเดี๋ยวนี้ ที่หายไปว่าตายอดตายตลาดนั้นถึงไม่มีคนเดินไงไม่มีคนซื้อไงเห็นไหมเดี๋ยวนี้ขายของกันเป็นไง ตายชิบหาย
เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องมาเจอสภาพแบบนี้อีกค่าไฟก็แพงมากด้วย
เดือนที่แล้วก็ใช้แบบนี้ เดือนนี้ก็ใช้เหมือนเดิมแต่ค่าไฟก็เพิ่มขึ้น
หน่วยกิตบ้านค้าขายบ้านไม่ได้ค้าขายค่าไฟมันจะไม่เท่ากันแต่มันแบบว่ามันแพง <laughs> ทั่วหน้า
เคยมี 4,400 ในบิลอะสมมุติมัน 400 กว่าเป็น 600 มาเดือนนี้มัน 700 700 หน่วยอะ
เราเฮ้ยเดือนนี้มันเยอะมากเลยอยู่คนเดียว
มันก็สูงอะครับเพราะว่าบ้านนี้ไม่มีแอร์
หน้านี้มันร้อนจัดจริงๆ
คือไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนอ่ะให้เขามาดูแลหน่อยถ้าเกิดลดหน่วยค่าไฟได้ยิ่งดีเพราะประชาชนเขาก็แย่มากพออยู่แล้วไง เขาน่าจะเดือนนี้รู้ว่าร้อนก็ช่วยลดให้หน่อย
คือไม่ต้องฝากอะไรเลยอย่าให้คนมาโกงประชาชนก็พอแล้ว
ก็น่าจะแบบว่ามีการลดค่าไฟ
ผมคิดว่าทำได้อะแต่เพียงว่าเขาจะทำกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับก็ช่วยๆกันหน่อยละกันนะครับ
แล้วมันชี้ชัดเลยนะว่าจาก 9 ปีของพลเอกประยุทธ์แล้วศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนไปเนี่ยคือคนต้องการเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
มันถึงเกิดผลเลือกตั้งออกมาไงว่ายังไงเนี่ยเฮ้ยไอ้สองพรรคก้าวไกลเพื่อไทยใครจะที่หนึ่งที่สองไม่ว่าเฮ้ยแต่ต้องไปชนะลุงแล้วไม่เอาลุง
ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น
อืม
เป็นไปตามนั้นคือตัวบ่งชี้ไงว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงแต่เพื่อไทยเนี่ยกลับมาเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงไปอีกซีก
<laughs> เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกซีกนี่อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากนะเพราะที่ก้าวไกลยังนำอยู่เพราะคนต้องการการเปลี่ยนแปลง
อา
กระแสข่าวยุบสภาผู้แทนราษฎรกำลังหนาหู นะครับหนาหูอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับ เศรษฐาทวีสินไปพบกับวิษณุเครืองามนะครับการไปพบกับวิษณุเครืองามก็ขอจะให้มาช่วยตัวเอง นะครับในคดีที่เกี่ยวข้อง นะครับกับคดี ที่ เกี่ยวข้อง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้หลุดพ้นจากตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้แล้วที่ผ่านมาเศรษฐาทวีสินก็ปรากฏว่าเขาก็เตรียม ที่จะให้วิษณุเครืองามออกคำสั่งให้มาเป็นที่ปรึกษา ของสำนักเลขานายกรัฐมนตรีนะครับแต่ก็ปรากฏว่า นะครับ สำนักเลขาตั้งคำถามกลับว่า จะใช้กฎหมายข้อไหนที่จะตั้งวิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี กฎหมายไม่ได้เปิดไว้นะฮะที่จะให้วิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษาของสำนักเลขา นายกรัฐมนตรีนะครับที่ผ่านมาวิษณุเครืองามเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย นะครับพอนักข่าวถามว่า นะครับ จะให้วิษณุกลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่านะฮะเศรษฐาก็ยิ้มไม่ได้พูดอะไรที่ผ่านมาเศรษฐาทวีสินฮะ ก็ ได้โพสต์นะครับข้อความ นะฮะก่อนหน้านี้บอกว่าวิษณุบอกว่าโดยมากแล้วรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นไม่ควรจะตั้ง นะครับ แต่ถ้าหนีไม่พ้นแล้วจำเป็นจะต้องตั้ง ก็จะเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ไม่กี่วัน และจะได้เสียงข้างมากขึ้น มาเองนะครับปรากฏว่าเศรษฐาทวีสินพูดว่าไงทราบไหมฮะไม่มีอย่างอายนะฮะ แต่พอลำบากขึ้นมาก็ไปขอการช่วยเหลือจากวิษณุเครืองามในขณะที่ณัฐวุฒิสายเกลือ ก็ปรากฏว่าโพสต์ข้อความฮะเขาเตรียมเล่นกันแบบนี้แค่นี้ก็อัปยศแล้วตอนนั้นก็แข่งกันตั้งรัฐบาลฮะรัฐบาลเศรษฐาก็ยังไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ นะครับ ต่อมาก็ไปรวมกันนะฮะกับ พรรคของสองลุงก็เลยสามารถที่จะ ตั้งรัฐบาลได้ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจทักษิณชินวัตรฮะ เคยต่อว่าวิษณุเครืองามหลายต่อหลายครั้งแต่วันนี้กลับ เข้าไปขอวิษณุเครืองามกลับมาช่วยเขา ในคดีต่างๆที่เกิดขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนนะสถานการณ์จนถึงขณะนี้เนี่ย ถ้าเราต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นและเข้าใจเชิงสังเคราะห์จะรู้ว่ารัฐบาลกำลังจะยุบสภาเราดูจากไหน 1. มีการสั่งให้เศรษฐาทวีสินไปเจอกับวิษณุเครืองาม นะครับซึ่งก็ถูกตั้งฉายาว่านิติบริกรนะฮะใครมาก็ พร้อมจะช่วยวิษณุก็ไม่อยากจะมาแล้ว แต่ก็ไปขอวิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขานายกรัฐมนตรี แต่ พยายามจะจัดเก้าอี้จัดโต๊ะให้แต่กฎหมายมันไม่ให้ตำแหน่งนี้มันไม่มี นะครับนั่นคือประการที่1 2วิษณุเครืองามเขากำลังป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตทุกวัน นะครับนั่นคือประการที่2แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสถานการณ์จนถึงขณะนี้ รัฐบาลเศรษฐามีทางเลือกอยู่2ทางคือ1เปลี่ยนนายก2ยุบสภา เพราะกำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าเดดล็อก การเปลี่ยนนายกนะฮะแน่นอนฮะถ้าเปลี่ยนนายกสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นเป็น2กรณีคือ1เศรษฐาดันทุลังเดินไปเดินไปเดินไปแล้วก็โดนคดีนะครับก็จะมีความผิดนะฮะเรื่องของการทำผิดรัฐธรรมนูญความผิดมาตรา157นะครับความผิดเรื่องจริยธรรมก็โดนคดีอาญาตามมานะครับนั่นก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเศรษฐา แต่ถ้าเข้าลาออกก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะในประเด็นแรกเนี่ย ก็ปรากฏว่าเพื่อไทยไม่ได้กลับมาเพราะคิวต่อไปที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลต้องกลายเป็นภูมิใจไทย ถ้าภูมิใจไทยไม่ได้ก็เป็นพรรคลุงป้อมพรรคลุงป้อมไม่ได้ก็จะเป็นพรรค รวมไทยสร้างชาติที่มีพีรพันธ์นะตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรคและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเห็นไหมฮะก็จะเป็นไป3ลำดับ นั่นหมายว่าเกมแรก เรื่องของการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมว่าเขาไม่เล่น นะครับแต่เกมยุบสภาเนี่ยเขาเล่น สิ่งที่เราเห็นรู้ได้ไงว่าเขากำลังจะยุบสภา เขาให้สถาบันพระปกเกล้า สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยขึ้นตรงกับอะไรฮะ ขึ้นตรงกับ สภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรใครรับผิดชอบเรื่องสถาบันพระปกเกล้าเอ้าเป็นวันนอวันมูฮัมหมัดนอมัทา คนของพรรคเพื่อไทยเดิม เป็นคนรับผิดชอบ นะครับและก่อนหน้านั้นก็มีความพยายามที่จะเอาเก้าอี้ประธานรัฐสภาคืนแต่วันนอไม่ยอมคืนให้ นะครับ ก็ปรากฏว่าให้มีการรีเสิร์ช ว่าพรรคการเมืองไหนถ้าเกิดมีการยุบสภาขึ้นมาจะได้อันดับหนึ่ง เรื่องของการยุบสภาปรากฏว่าโพลบอกว่าก้าวไกลจะได้อันดับหนึ่ง รองลงมาจะเป็นเพื่อไทยแล้วก็ไล่มาตามลำดับ ยิ่งง่ายนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นอันดับ2ก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่ง นะฮะเขาก็ต้องสังเคราะห์ว่าแน่นอนฝ่ายขวา ฝ่ายเจ้าจะต้องไม่ให้ ก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลแน่ต้องถล่มก้าวไกลจนถึงที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือน ครั้งล่าสุดที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ ตอนนี้เขาใช้วิธีการ research หรือการค้นหา การ research หรือการค้นหาของเขานั้นมีหลักและปัจจัยสำคัญ นะครับ นั่นก็คือว่าเกมตอนนี้กระแสข่าวค่อนข้างจะหนาหูว่านายใหญ่ สั่งให้มีการยุบสภาและนำเกมเข้าสู่การเลือกตั้งทำไมอ่ะเรื่องแค่นี้เรื่องเศรษฐาเป็นประเด็นหลักอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเรื่องของทักษิณด้วย เรื่องของทักษิณจะเป็นยังไงตอนนี้คดีเรื่องของชั้น14ปรากฏว่าแพทยสภา ตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิด4หมอทั้งกรมราชทัณฑ์นะครับทั้ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจและหมอ ที่มีการลงนามให้เสร็จภายใน180วันก็จะมีการเอาผิดกับหมอ นะครับ ที่มีการลงนามปล่อยให้ทักษิณออกมาไปรับรองว่าทักษิณป่วยหนัก นะฮะซึ่งอันดับที่1แล้วอันดับต่อไปก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รับคำร้องสอบสวนในกรณีของกรมราชทัณฑ์ในกรณีของกระทรวงยุติธรรมที่ปล่อยทักษิณชินวัตรออกมารับคำร้องเรียบร้อยนะฮะก็อยู่ระหว่างการสอบสวน นะเราอาจจะได้เห็นคลิปวิดีโอในเร็ววันนี้แหละ นะครับขณะเดียวกันเรื่องของคดี 1-2 ของทักษิณเนี่ย ปรากฏว่ามีทั้งหมด 11 คดีรอดไป 7 คดีค้างอีก 4 คดี ทักษิณเดินเกมทำยังไงครับโอ้ยป่วยเป็นโควิดขอเลื่อนไปก่อน 29 นี่ขอเลื่อนไปก่อน นะครับจะไม่ขอไปรับคำฟ้องจากอัยการเพราะ เขารู้อยู่แล้ว นะครับว่าจะมีการฟ้องในคดีนี้ก็อ้างว่าป่วยโควิดนะฮะนั่นหมายความว่าสถานการณ์ต่างๆกำลังบีบเขานะครับในขณะที่หมอดูก็ทำนายกันแล้วว่าดวงทักษิณกำลังแย่ เกมนี้จับตามองให้ดีนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนว่ามีโอกาสที่ยุบสภาสูงเพราะยุบสภาเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสรอดสูงประกอบกับทหารก็กำลังจะยึดอำนาจเห็นไหมฮะพรรคร่วมก็แตกกันเองนะฮะแล้วก็เศรษฐาก็กำลังจะโดนฮะกลับมาหลัก3ประการที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่ายังกลับมาที่เดิมตัวทักษิณก็ยังยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นั่นหมายความว่าโอกาสถึงสูงมากอะที่เขาจะยุบสภาหนี ก่อนที่จะมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะอิ่มไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย